มีไหมมีจริงไหมก็มึงเนี่ยเจ้าที่มันจะใครล่ะก็จะของบ้านอ่ะใครถือโฉนดที่ดีก็คนนั้นได้เจ้าที่แล้วเราจําเป็นไหมว่าเราต้องแบบว่าตั้งศาลเจ้าที่เจ้าทางแล้วมึงจะเข้าไปอยู่ไปล่ะก็คูณบอกอยู่ว่ามึงเป็นเจ้าที่มึงจะตั้งศาลให้ตัวเองอยู่แล้วก็ไม่ต้องอยู่ในบ้านเข้าไปอยู่ในศาลใช่หรือเปล่ามันไม่มีไอ้เจ้าที่แบบที่เราเข้าใจมันไม่มีการตั้งศาลเนี่ยมันไม่ใช่ความเชื่อของศาสนาพุทธเลยพระเจ้าไม่เคยสอนเรื่องนี้แล้วปฏิเสธด้วยซ้ํา คำถามคือเจ้าที่คือใครอ่ะสมมุติว่าเจ้าที่นั้นตาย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 กันมากี่คนแล้วคาถามมันมีกี่คนอ่ะเจ้าที่อ่ะสมมุติเจ้าที่มี20คนตั้งศาลกี่หลัง20หลังเบอร์แล้วมันไปอยู่กันรู้ได้ยันมันจะไม่ทะเลาะกันไปอยู่ในศาลเดียวกันใครเป็นคนคุมมันอ่ะบางคนก็บอกอ๋อวิธีการคุมเจ้าที่ก็ตั้งศาลพระภูมิขึ้นมาคุมเจ้าที่อีกทีหนึ่งจริงจริงมันเป็นความเชื่อแบบนี้นะพระภูมิเนี่ยเขาเอาไว้คุมเจ้าที่พระภูมิมาเปรียบเหมือนนายอำเภออ่ะ อำเภอคือไปประจำำรําอําเภอนะแล้วคอยตรวจตาบ้านต่างๆอย่างเงี้ยเป็นเหมือนนายกอย่างเงี้ยนายกอบตอาเงี้ยคอยตรวจตาอีกทีหนึง่งแล้วก็มีเจ้าเจ้าเจ้า,เจ,า,เ,าเจ้าที่เขาเจ้าที่ก็เป็นลักษณะเขาเรียกนะหัวหน้าบ้านเขาเรียกอะไรผู้ใหญ่บ้านอะไรประมาณเนี้ยหรือผู้นําบ้านบ้านในแต่ละหลังอย่างเงี้ยแล้วก็มาคุมเนี่ยไอ้เจ้าที่อีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยมันไปกันเรื่อยเปือ่อยมีโครงสร้างมีระบบอะไรเป็นคนเลยอีกหน่อยว่าน่าจะมีเลือกตั้งนะ กูควรเลือกตั้งได้ว่าใครจะมาเป็นพระภูมิ้านกูที่นี่นะควรมีการเลือกตั้งแบบนายกเหมือนกันนะบางทีนะเนี่ยมันมันไปกันเรื่อยเปื่อยไงสุดท้ายแล้วไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่ได้มีมันไปคิดกันเองอาจารย์ถามว่าทําไมฝรั่งไม่มีสารภูมิทำไมมันอยู่กันได้อะถ้ามันอยู่กันอย่างปลอดภัยได้ทําไมบ้านเราก็เป็นบ้านเดียวประเทศเดียวที่มีสารภูมิไม่เข้าใจไม่จําเป็นต้องมีเลยทําไมบ้านอาจารย์ไม่มีสารภูมิทำไมบ้านอาจารย์อยู่ได้อะแต่บ้านอาจารย์มีสารนะแต่เมื่อก่อนนี้มันมีสารภูมิจริงๆเพราะว่ามีความเชื่อแบบนั้ แต่วันหนึ่งเนี่ยอาจารย์เลิกเชื่อแล้วจะมาสอนธรรมะพระเจ้าแต่พ่อแม่อาจารย์ยังว่าอยู่แต่ปัจจุบันพ่อแม่อาจารย์ฟังซ้ำๆซ้ำๆทุกวันจนเขาพิจารณาเองได้เขาเกิดปัญญาขึ้นมาเขาก็เลิกไหวสารภูมิพอเวลาเลิกไหวเสร็จปุ๊บอาจารย์ก็เลยเนี่ยไม่นานมานนี้อาจารย์ก็เลยลองแยับดูว่าลองคิดดูไอ้โต๊ะตรงนี้มันเกะกะจะเลยนั่งต๊ไอ้โต๊ะไหวนะพ่ออาจารย์ก็บอกว่าก็เอาออกไปสิ้อยในสวนอ่าเขาได้ทีกูเลยจังหวะกูก็ให้ยกออกเลยไอ้โต๊ะไอ้ที่วางของบูชานะ อาจารย์ก็ถามต่อไปแล้วตุ๊กตาในสารวางไว้มันก็ลกอ่ะมีคนมาไหว้เลยเขาก็เข้าใจผิดหรือเปล่าก้าออกไปสิอากเกษตรกูเลยเทนี้กูเคลื่อนลงน้ําเลยททนี้สบายเลยรอมานานมากแล้วอาจารย์ก็เลยเอาของออกทั้งหมดแล้วก็เอาลงน้ําไปซักเพื่อความสบายใจของเขาบางทีมันเอาไปทิ้งถังขยะันาจจะรู้สึกไม่ดีกับเขาแต่เขาวางลงเรียบร้อยแล้วแต่ก็อาจจะมีความเกรงเกรงบ้างก็เลยเอาไปจําเรินในน้ําซักเสร็จแล้วอาจจะเอาอะไรเข้าไปไว้ในสารภูมิแทนพระพุทธรูป ก็เอาพุทธรูปเนี่ยเข้าไปตั้งในสารภูมิแทนเวลาใครมาบ้านเห็นสารภูมิยกมือไหว้ก็เท่ากับระลึกนึกถึงพระ,ระพุทธเจ้าเพราะเรามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นสนะมีที่พึ่งเป็นการเกษตรของเราแล้วคือพรัมมาสัมพุทธเจ้าเราไม่ได้กราบไหว้ต่อสารภูมิเราไม่ได้กราบไหว้ต่อรูปเคารพนั้นแต่เรากราบไหว้เพื่อเป็นการระลึกนึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพุทธคุณพระปัญญาวิญญาคุณพระบริสุ a, ทธิคุณพระวิสุทธิคุณเราบูชาพระปัญญาที่คุณของพระพุทธเจ้า บุญชาคุณของพระเจ้าอาจจาะจึงเอาพระเนี่ยเข้าไปวางในศารเพื่อระลึกนึกถึงพระองค์อยู่เป็นประจำแค่นี้เลยง่ายๆไม่มีใครเป็นเจ้าที่เจ้าทางไม่มีคําถามคืออาจารย์เอาออกไปตั้งนานแล้วทำไมไม่มีใครมาหักคออาจารย์ทำไมไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเพราะอะไรก็มันไม่ได้มีเหตุปัจจัยเหล่านั้นดังนั้นเราคือเจ้าของบ้านไม่มีใครมีเจ้าของมีสิทธิ์ในการครอบครองกรรมสิทธิ์ของที่ดินดีไปกว่าตัวเรา เราตายไปมันก็มีเจ้าของใหม่เราก็ไปเกิดเรียบร้อยแล้วไม่มีใครมาเฝ้าที่ดิน,นนั้นไม่มีเพราะเขาตายแล้วก็ไปเกิดเราคิดว่าเราตายเราจะเป็นเจ้าของที่ดินนั้นต่อไปไหมเราจะเป็นเจ้าที่ไหมจะต,ต้องให้ใครมานังเส้นไหวเราไหมไม่เราตายแล้วก็ไปเกิดตามอัตภาพเอาแล้วเจ้าที่มาจากไหนถ้าตายเราเกิดไม่มีมันคิดเองเออเองคําถามคือใครเป็นเจ้าที่อ่ะปู่ย่าตายายที่ไหนจะเป็นเจ้าที่ไม่มีเพราะอะไร เพราะทุกคนตายแล้วต้องไปเกิดตามวิบากกรรมของตอนเองดังนะั้นเรื่องเจ้าทีเจ้าทางเนี่ยตัดออกจากสาระระบบในชีวิตเราเลยไม่มีในหะลักคําสอนโดยเจ้าเลยแม้แต่น,นิดเดียวไม่มีแล้วไม่ใช่หลักสัจจความจริงไม่ประกอบด้วยเหตุและผลไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่มีที่มาที่ไปหลักรอยมากเรื่องเจ้าที่เจ้าทางไม่จาเป็นต้องไปเสียเงิน Phillip ตั้งเลยมแม้แต่บาทเดียวไม่จาเป็นต้องทุกวันพระต้อง,ง,งมานั่งระแวงเปลี่ยนน้าเปลี่ยนท่าใส่น้ำไว้ในโอ่งต้องเอาช้างเอามา้าเอาเวัวเอาควายมาตั้ง ไม่จาเป็นเล็งหลอกใครอะคาถามช้างปองมา้าปอมม่ต้องมาถวายึูไม่เอาอาจารย์ถามว่าเวลาเราเป็นคนอย่างเงี้ยเอามีคนเอาช้างปองมา้าปอมมาให้โอเคไหมละ่ะไม่โอเคอาจารย์มาทำไมเอาเอาช้างปอมเอาช้างจริงมาเนี่ยคไปขายได้เงี้ยเอาม้าจริงมาสิกูจะได้รวยถูกต้องมากเอาของปอมไปใครจะยินดีมันอุปโลกกันขึ้นมาทั้งสิ้นไม่ได้มีตัวตนจริงสักอย่างหนึ่งเลยเออไม่ต้องสนใจแล้วสมัยก่อนอาจารย์ในจินตนาการกับสารภูมิสารภูมิบ้านกูศักดิธิ์ พชยะมงคลเนี่ยที่ตั้งอยู่ในสารภูมิองค์ยืนเน่นะตายายกูเนี่ยไม่เคยอยุดจุดเดิมเลยมาเปลี่ยนน้ำที่ไรเดี๋ยวหันหน้าเข้าออกบ้างเดี๋ยวหันหน้าออกบ้างเดี๋ยวกระเด็นออกมานั่งข้างนอกบ้างออกมาพักผ่อนผูกเปยนอนข้างนอกบ้างว่าทำไมขยับบ่อยจังเลยพระภูมิเจ้าที่กูกูคงจะศักดิ์สิทธิ์หน้าดูรู้ไหมอะไรจิ้งจกจิ้งจกมันวิ่งไงมันวิ่งอยู่ในนั้นะมันอยู่ในสารตลอดเวลาเลยมันก็แล้วตุ๊กตาไอตัวนี้มันเป็นอะไรมันทาจากอะไรเลซินมันเบา มันก็สะบัดปัดอะไรบ้างอะไรบ้างกับอีกรณีหนึ่งคือแมวแมวเข้าไปนอนในสารไปเกี่ยวไปเขี่ยกับอะไรอีกนกบางทีนกมันกินแค่เส้นเครื่องบวงสวงมันเห็นหนอนอยู่เพราะว่าเราเอาพวงมาลัยดอกไม้ไปถวายไงมันเห็นหนอนมันก็บินก็ไปตีไปจิกไปอะไรมันก็หลุดออกมากระเด็นออกมาเราก็ไปนั่งมโนเพอพาโอ้โหเจ้าที่ดูสิเจ้าที่เขาเดินออกเข้าเดินเข้าเดินออกเนาะเขาเดินจากสารพระภูมิไปหาตายาเขาเดินจากตายาไปว่าพระภูมิอะไรก็ไม่รู้เราก็จินตนาการไปเรื่อยเปื่อย วุ่นวายไปหมดสุดท้ายมันเกิดจากการปรุงแต่งของตัวเลยความเป็นจริงไม่ได้มีอะไรเลยเรามาเนอพบพบแล้วก็มานั่งหวาดตัวเนี่ยเอาจารย์เนี่ยพูดลบหลู่ดูหมินนะเราวางจะตายไม่ดีไม่เป็นไรอะกูตายไม่ดีกูก็ตายอยู่ดีมึงก็ตายเหมือนกูอย่าละไม่ต่างกันใครบ้าในโลกนี้ไม่ตายมันตายด้วยกันท้งนั้นแหละมันไม่มีใครไม่ตายหรอกมันตายด้วยกันท้งนั้นจะดีไม่ดีไปคิดกันเองว่าตายแบบนี้เรียกว่าดีตายแบบนี้เรียกว่าไม่ดีสุดท้ายมันก็คือตายไม่มีหรอกตายไม่ดีมันตายตามเหตุตามปัจจัยของตัวเองท มีคำถาม